มาเร็ว
โห มันเห็นอยู่แล้วเธอดิ
อ๋อเออว่ะ โมเน่หน่อย จิ้มแก้มจิ้มแก้ม เอ้ยนี่มันต่อยแก้ม
อ๋อ
In Thailand we don't do this.
อ่ะ อุ้ยคนมาดูเยอะจังเลิศ พอแล้วพูดเธอ สุดยอด
เขาบอกว่าพูดภาษามิโอริเป็นไหม
เก่งมากเก่งมาก
เลิศ
ฮะ
ตัชตัชเลิศตัชแต่ไม่อะไรนะเก่งมากเก่งมาก
บา คิดว่าน่าจะไม่มีใครพูดได้อะแต่ว่าเข้าใจ
เลิศ ตัชไม่อะไรเก่งมากเก่งมากเก่งมากไม่อะไรนะ
เก็บว่าเก็บว่าก็คือภาษาเธอแหละ
คาถาพี่มินั่นแหละออกมาจากพี่มิอ่ะมีอะไรอีกนะ
ไม่รู้อะ น้ำหน้า
จมน้ำหน้าเออใช่ให้พี่โอริสอนภาษาญี่ปุ่นความพี่มิเป็นคนไทย
นี่ไงวันนี้พูดไม่
ใช่พี่มิเป็นคนไทยตัชตัชมาก
พูดไทยไม่ได้
พี่มิบอกอยู่ไทยตั้งแต่หนูยังไม่เกิดไม่พี่มิอยู่ไทยปีเดียวที่หนูเกิด
ใช่
2008หรือ2009
ไม่รู้อะประมาณแบบใช่แบบ
เย่ Hello พี่มิโอริ
ฉันมาก่อนปะเธอ
หนู 2000 หนูเกิด2008สิงหา
เอ้ยไม่ใช่ ใช่
มาก่อน
มาก่อน
มาทำอะไรตอนนั้น
ฮะ ก็มาตามพ่อ
พี่มิโอริเป็นคนญี่ปุ่นแต่พูดไทยชัดไม่พี่มิโอริเป็นคนไทย
บ้าบอ